มหาวิทยาลัยนาลันทา ซึ่งเป็น สถานที่เก็บอัฐิ ของพระสารีบุตร หลังจากที่ท่านได้นิพพานที่ นี่แล้วท่านก็แม่ก็ได้ทำสถูปเก็บไว้ ต่อมาพระราชาก็ได้สมัยพระเจ้าโสกมหาราชก็ได้มา ดูแลมาสร้างเป็นวัดเป็นอะไรขึ้นมา ก็มีตั้งแต่สมัย พุทธกาลแต่ว่าต่อมาก็มีความเจริญรุ่งเรืองมาในสมัยพระเจ้าโสกมหาราช ก็เจริญแต่ว่าต่อมาก็พระราชาก็ได้มา บูรณะมาปฏิสังขรณ์ต่อมาพศหกร้อย ก็จึงได้สร้างเป็นมหาลัยนาลันทาขึ้นมานะครับมี เนื้อที่ สี่พัน ไร่นะครับต่อมาก็ เจริญรุ่งเรืองมาจนยุคพศหนึ่งพันหนึ่งร้อย พระถังซัมจั๋งก็มาศึกษาที่มหาลัยนาลันทาแล้วก็เป็น อยู่นี้สิบหกปีนะครับแล้วก็ นาลันทานั้นเป็นเป็นมหาลัยสงฆ์ที่มีความเจริญรุ่งเรือง ก็มีสี่มหาลัยนะครับมีมหาลัยสารพีมหาลัยตักกศิลามหาลัย นาลันทาซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองแต่ว่า มาในยุคพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ก็ถูก ภายนอกศาสนาเข้าทำลายทำให้นาลันทานั้น ล่มสลายนะครับแล้วก็ต่อมาก็ ในยุคพศ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ อ่าก็เรียกว่า ได้มีสังฆราจารย์เขียนคัมภีร์พระควตารนะครับดึงพระพุทธเจ้าเป็นอวตารที่เก้าของพระนารายณ์ สองพัน พุทธศาสนาก็ล่มสลายนะครับนาลันทาก็ล่มสลายลงไป แล้วก็ต่อมาก็ มีไม่มีการดูแลบูรณะนะครับชาวบ้านก็ได้ มาทำไร่ทำนาแต่ว่าบสองพันสี่ร้อยท่านเซอร์กริแฮมก็ได้มา ขุดค้นมาบูรณะมาดูในสถานที่ต่างๆมา เรียกว่าได้มา สำรวจแล้วก็ทำสถานที่ต่างๆแล้วก็ได้ให้เราปรากฏในปัจจุบันนี้ ก็เพราะอาศัยท่านเซอร์กริแฮมนะครับ สองพันห้าร้อย ฉลองพุทธยันตีก็ ทำให้ทางอินเดียก็ได้ดูแล มหาลัยนาลันทาแล้วก็ได้ ดังปรากฏที่มีลักษณะที่ ในบันทึกของพระถังซัมจั๋งก็มี ภิกษุ หลายหมื่นรูปนะครับแล้วก็มี ห้องสมุดสามหลังก็คือรัตนโพธิรัตนนิธิ แล้วก็รัตน มุนี แล้วก็อาคารก็มีแปดอาคาร แต่ละอาคารก็สูงห้าชั้น ภิกษุสงฆ์ที่อยู่ในนี้ก็ศึกษาแต่พระไตรปิฎกครับ ก็มีประชาชน มา ได้ดูแลพระพุทธศาสนาได้ดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ วันละ สองร้อยคนนะครับที่คอยมา สองร้อยหมู่บ้านให้มาดูแลพระพุทธให้มาแลพระเจ้าพระสงฆ์พระสงฆ์ก็ได้ ศึกษาพระไตรปิฎกดังนั้นพระไตรปิฎกที่มหาลัยนาลันทาก็ถือว่า เป็นมหาลัยที่ให้ความแตกฉานปัญญา และพระถังซัมจั๋งก็ได้นำมหาลัยที่มีความสมบูรณ์ พระไตรปิฎกที่ไป หรือว่ามี ไปที่วัดประเทศจีนนะที่วัดมาขาวดังนั้นก็ถือว่า เป็นมหาลัยที่ มหาลัยสงฆ์ที่มีความยิ่งใหญ่ ที่บ้านเกิดของพระสารีบุตรและก็นิพพานของท่าน ดังนั้นก็ถือว่าเป็น สิ่งที่เราควรที่จะ ไปศึกษาไปดูไปเห็นไม่เข้าใจว่าความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ความ ถูกภัยนอกศาสนาเข้าทำลายก็ถึงได้ล่มสลาย ดังนั้นเราก็จะได้รู้หาวิธีป้องกันในภัยต่างๆที่จะ เกิดขึ้นแล้วก็เราก็ปฏิบัติให้ถูกต้อง แล้วก็สามารถที่จะดูแลตัวเองด้วยดูแลพระพุทธศาสนาด้วยดูแล ครอบครัวดูแลหมู่บ้านประเทศให้เจริญรุ่งเรืองอยู่ในคุณธรรมอยู่ในหลักธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็จะอยู่ใน เรียกว่าเป็นผู้ที่ เป็นชาวพุทธที่ ปฏิบัติตามโอวาทปาติโมกข์ก็คือหลักการสาม วิธีการหกอุดมการณ์สี่ที่พระองค์ได้ตรัสไว้ แก่ภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปที่วัดเวฬุวันที่ป่าที่ เป็นวัดแรกในทางพุทธศาสนาที่ห่างจากนี้ไปสิบสองกิโลนะครับ นั้นถ้าเราได้ไปอินเดียก็ได้ไปบูชาสักการะ อธิธาตุของพระสารีบุตร แล้วก็พระอรหันตธาตุที่ประดิษฐานไว้ แล้วก็